มันไม่มีเจ้า mana orb ใช่ป่ะ ฉะนั้นผมจะทำเจ้าพวก magic staff อะไรไม่ได้ mana ผมก็เหลืออย่างเงี้ย อยากไปทำเจ้าพวก vampiric potion พวกนี้นะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุน น่ารักใจดี DJ KissCat เจ้าของผลิตภัณฑ์สบู่ปราบสิวทาเรียและเม็ดมะม่วงหิมพานต์ระนองแท้สูตรโบราณ พบกับดีเจได้ทาง TikTok ช่วงเวลาประมาณ 1-3 ทุ่ม เพื่อนๆสามารถเข้าไปขอเพลงฟังเพลงเพลินๆกันได้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปทางด้านล่างเลยครับผม ขอขอบคุณผู้สนับสนุน B Cat Two Hand กางเกงเซิร์ฟ เสื้อ Rip Curl มือ 1 มือ 2 ของแท้ ทุกชิ้น ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 200 ไปจนถึงประมาณ 2,000 ส่งฟรีทุกรายการ สินค้าทุกชิ้น รับประกันถูกกว่าบนช็อป 30-70% ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างเลยจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม คืนนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาเล่นเจ้า Reaper ไต่ rank กันนะ อยู่กับผมในเกม Backpack Battles ไอเยี่ยมขอโทษ พูดผิดบท พูดสลับกันไปนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวคืนนี้เราจะมาเล่น Reaper กันทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกับเจ้าหม้อต้มอึ่งอ่างพิษกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปกับเจ้า serpent staff นะฮะ serpent staff น่าจะเป็นเกรดตัวนี้นะ เจ้าตัวนี้ เราจะพยายามติดพิษเขาให้ได้มากที่สุดทุกคน แต่ว่าพระเอกของเรามันอยู่ตรงนี้ พระเอกของเราอยู่ที่น้องกระตุยนะฮะ มันจะให้ buff เราเพราะว่าสายที่เราเล่นจะเป็นสายที่ว่าท้ายเกมนะฮะ ฉะนั้นเราต้องยืนนานๆเอา buff เยอะๆไปสู้นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันทุกคนว่าสายนี้จะโหดหรือเปล่า จะพอไต่ rank Diamond ได้หรือเปล่านะฮะ ก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม หม้อต้มอึ่งอ่างพิษกับน้องกระตุยนะ เดี๋ยวจะไปสัก2ตัวเลยทุกคน โอเคทุกคนมาลุยกันครับผม คืนนี้จะได้เล่นเจ้า Reaper สายอะไร เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะ ตรงนี้จะเป็นกระทะ โอเค ถ้าได้เล่นเจ้าสายพวก เอาฮิวไว้ดีกว่า อยากเล่นสาย เอ็กคาลิเบิร์กเหมือนกันนะทุกคนไม่ได้เล่นนานแล้วคิดถึงเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าผมมีเอ็กคาลิเบิร์กผมจะเล่นสายหม้อต้มพิษนะ ฝั่งนู้นเขาเล่น Berserker ครับผมดูปุ๊บผมรู้เลยผมน่าจะชนะเขานะ เพราะว่าเขาไม่มี damage นะ เขาก็น่าจะติดพิษแตกแบบนี้ เจ้านี่จะเป็นแส้นะ ผมสามารถเล่น Thorn Bloom หรือไม่ก็เจ้า Blood Throne ได้ใช่ปะ ไม่เล่น เอาเจ้านี่ขึ้นมา เอา The Lever ขึ้นมา เอามาแบกช่วงต้นเกมก่อนนะฮะ โอเค เอา The Lever มาแบกผมช่วงต้นเกมก่อน ไปครับผม ฝั่งนู้นเขาก็มี card 2 ใบ น่าจะเป็น The Lover ทั้ง 2 ใบเลยนะ นอกนั้นก็จะเป็นการ stack พิษไปเรื่อยๆทีละนิด แล้วก็ดูดเลือดไปโอเค ผมเหมือนจะเสียเปรียบเขานะทุกคน แต่จริงๆแล้วผม น่าจะชนะเขาได้นะ เพราะว่าผม มี Fanny Pack ที่ ทำ damage ได้แรงกว่านิดนึงจากเจ้า การ stack 2 damage ตรงนี้นะ แต่ก็เสียวๆ card The Lover เขาเหมือนกันนะ อยากได้กล้วยนะ แต่ผมต้องหาช่องก่อน ได้ช่องมา1ช่อง มันก็ยังไม่พอครับผม ช่องเดียวยังไม่พอนะฮะ ตอนนี้ตังเหลืออยู่4เอาน้องหมูออกมาแล้วกันนะฮะ แล้วก็เอาเจ้ารีเจนมาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ไปครับผม โอ้ ฝั่งนู้นเขาเล่น Ranger นะฮะ เขามีเจ้า Rainbow Base เขาก็จะมี buff มาเรื่อยๆนะ damage เขาก็มีประมาณหนึ่งโอเค ผมอาจจะแพ้เขาทุกคน ถ้าเขาเหนียวกว่านี้นะ อีกสักประมาณ 7 วิผมจะแพ้เขา เพราะว่าเขาจะมี buff regen อะไรมาเพิ่มนะฮะ ตังเหลืออยู่ 4 เอามาใส่เจ้านี่แล้วกันนะ เอามาเอาน้องกล้วยนะ โอเค ประมาณอย่างนี้นะฮะ ให้น้องกระทะของเราแบกไปก่อน ฝั่งนู้นเขาเล่น Pyromancer นะ เขามีกระทะ ซึ่ง มีการ trigger อาหารที่ไวขึ้น 30% จากเจ้า Feasting Amulet นะ ผมอาจจะแพ้เขาทุกคนเขามีฮิวด้วยนะ แล้วก็เลือดเขามากกว่าผม 30 หน่วย สิ่งเดียวที่ผมจะสู้ได้ก็คือการติดพิษกับเจ้า Regen 6 ตรงนี้นะ ซึ่งก็น่าจะสู้ไหวอยู่นะ damage เขากับผมพอๆกันนะ 7-8 เท่ากันเป๊ะเลยว่ะ แต่เขาติดพิษครับผม โอเค ผลต่างเริ่มจะออกมาทุกคน คุณติดพิษคุณสู้ผมไม่ได้หรอก การ์ดนี้เป็น card Ice Dragon นะฮะ ซึ่งมันจะช่วยผมตอนต้นเกมได้ดีมากๆ ส่วนเจ้านี่สามารถทำเป็นเจ้า Mana Thirst ได้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน Rank Diamond มันยากทุกคนถ้าเราจะไปเล่นแบบ content บางๆอะไรพวกนี้บอกไว้เลยว่าแตกหลายรอบแล้วนะ ก็บ่นกันตรงที่อัดคลิปนี่แหละแตกเยอะเลยเพราะว่าการที่ว่าขึ้น Diamond นั้น rank ต่อไปน่าจะเป็น Master ใช่ป่ะเพื่อนๆต้องจริงๆแล้วทุกคนสมควรจะเล่นตาเดินที่ดีที่สุดแต่ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะมันจะเป็นพวกสาย meta แบบจ๋าๆซึ่งผมไม่อยากเล่นทุกคนเพราะว่ามัน ซ้ำซากจำเจประมาณหนึ่งนะฮะ ผมอยากจะเล่นอะไรที่มันสนุกสนุกอ่ะ มีน้องสับปะรดมาโอเคถือว่าดีมากๆนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่มีช่องนะ ผมจะต้องไปหาช่องมาอีกช่องหนึ่ง โอเคช่องมาแล้วแต่ไม่มีตังค์โอเค ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะ มันจะไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่แต่ว่าผมอยากจะให้น้องสับปะรดมัน trigger ไวนะฮะ โอเคไปครับผม เน้นถึกนะฮะ ฝั่งนู้นเขาเล่น Reaper ครับผมเขามีตัวหลักๆก็คือเจ้า Hungry Blade ที่จะแปลงเป็น Vampiric มา 5 นะฮะ ยิง slow ใส่มันโอเค นอกนั้นผมก็จะทำให้เขาติดพิษไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะฮะ ผมมี regen 6 แล้วก็ที่สำคัญ Vampiric ของเขาจะหายไปเรื่อยๆจากน้องกระเทียมของผมนั่นเองผมน่าจะชนะทุกคนไม่ยากครับผม และที่สำคัญผมมี spike ซะด้วยนะฮะ พูดง่ายๆก็คือเขาแพ้ทางผมนั่นเองนะ ติดพิษเหมือนจะพอๆกันนะฮะ แต่คุณโดนสไปค์ผมแตกครับผม กระดึบกระดึบ ผมกำลังนึกว่าจะเอาตรงนี้มาเพิ่มยังไงนะฮะ เอาลงมาไม่ได้แล้วนะฮะ ถ้าเอาอย่างนี้ผมก็ต้องมีช่องอีกช่องหนึ่งตรงนี้ด้วยใช่ปะ โอเคขอช่องก็ได้ช่อง ถือว่าดวงดีดวงดีจริงเหรอ กระดึบกระดึบมาตรงนี้นะ เอาเจ้านี่มาอยู่ตรงนี้ แล้วก็เจ้านี่มาดูดเลือดเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะ โอเคประมาณอย่างนี้ก่อนทุกคน ผมยังข้องใจตรงนี้นิดนึงนะ ถ้าตรงนี้จะเป็น stack 2แต่ถ้าเป็นตัวนี้น้องสับปะรดผมก็จะ stack 2เหมือนกันโอเคผมเข้าใจละ เอาแค่นี้พอนะ โอเคไปครับผม ฝั่งนู้นเขาเล่น Berserker กระทะแห่งความมืดนะฮะโอ้โหเขาจะติดพิษใส่ผมรัวๆเลยทุกคน เขาจะติดพิษใส่ผมรัวๆยิ่งกว่าที่ผมติดพิษใส่เขาได้ซะอีก ผมมี spike อันหนึ่งนะผมมี buff spike ที่เหมือนจะสู้เขาได้แต่จริงๆแล้วผมสู้เขาไม่ได้เลยนะ เพราะว่าพิษเขาติดดีมาก2 4 6 6 stack ผมติด25เขาติด10ต้องบอกว่าห่างชั้นกันยิ่งนักนะ ตอนนี้ damage ของผมไม่มีแล้วนะ ผมจะต้องไปหา damage เจ้าแส้ตรงนี้จะเป็นตัวทำ spike ให้ผมจะได้ยืนนานๆขึ้นอีกนิดนึงนะ โอเคอ่ะผมจะต้องเปลี่ยนไปใช้ดาบราชนาคิซาเมะนะ แล้วก็เดี๋ยวผมขอจัดช่องแป๊บหนึ่งนะทุกคนมันจะได้โหดๆนะจ๊ะ โอเคทุกคนบิ้วของมาได้ประมาณนี้ก่อนนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันในเกมหน้าทุกคนเอาดาบราชนาคมาแบกไว้นิดนึงแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นฮิวยืนฮิวสู้นะฮะ ฝั่งนู้นเขาเล่น Burning Banner ครับผมมีหอกไฟโอเค Burning Sword ด้วยนะ ของของเขาเหมือนจะเหนือกว่าผมนะฮะเดี๋ยว เจ้า Burning มันก็อยู่ที่ว่าน้องหม้อต้มอึ่งอ่างพิษของผมมันจะผลิต buff อะไรขึ้นมานะฮะ เขาจะขโมย buff ของผมไปเปลี่ยนเป็น regen ทีละนิดแต่ ผมก็จะเสียดสีมันออกมานะโดยเจ้าดาบปลาฉนาคิซาเมะ ดาบหนังฉลามนะ ก็เดี๋ยวเอาขอเอาน้องมาแบกไว้ก่อนก็แล้วกันนะ ดูจากรูปแบบเกมแล้วท้ายเกมถึงท้ายเกมผมน่าจะชนะเขาแบบขาดลอยเลยทุกคนเพราะว่า damage ของเขาไม่ค่อยมีนะฮะ stamina เขาหมดด้วย อีกนิดนึงไอ้หมิงเกือบแตกไอ้เวเนย damage เขาหนักว่ะ ผมจะต้องไปหาช่องนะฮะ โอเค ได้ช่องละ โอเค เอาน้องไปอยู่ตรงนู้นนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ตังผมเหลืออยู่ประมาณ 7 เอามาเพิ่มความเร็วในการ trigger ตรงนี้ ให้น้องสับปะรดแล้วก็เอาน้องบลูเบอร์รี่มาอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตังเหลืออยู่ 5 ไปหาช่องกันครับผม Shield of Valor กูเบิร์กตัวนี้ ทำเป็นไลท์กูเบิร์กเหรอ ก็ไม่เลวนะฮะ หรือจะเป็นกูเบิร์กดูดเลือดก็ไม่เลวเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ แต่ว่าช่องมันเหมือนจะไม่ค่อยพอดิ กลัวช่องไม่พอนะฮะ ตรงนี้จะเป็น 4 stack โอเค ไปกันก่อนทุกคน เดี๋ยวค่อยว่ากันฮะ มันไม่มีเจ้า mana orb ใช่ป่ะ ฉะนั้นผมจะทำเจ้าพวก magic staff อะไรไม่ได้ mana ผมก็เหลือดิอย่างเงี้ย อยากไปทำเจ้าพวก Vampiric Potion พวกนี้นะ ฝั่งนู้น Berserker ครับผม สนับมือ stun โอเค มี Hero Sword Dagger ลาวาเขาก็ไม่มีนะ ผมคิดว่าผมน่าจะชนะเขาแบบขาดลอยทุกคน ไอสายที่ผมเล่นนี่พูดตรงๆเลยนะ ถ้าผมเจอพวกเกมไวผมแพ้นะ เพราะว่าของผมจะเป็นการ stack debuff เอา stack buff ไว้เล่นเรื่อยๆนะฮะ ตรงนี้จะเป็นน้องมังกรไฟนะฮะ Heart of Container ผมอยากได้มาก ผมอยากได้ Heart of Container นะ โอเค ผมเอาน้องไว้ใช้ก่อนแล้วกันนะ มานาผมเหลือเอาไปใช้ทำอะไรดีวะ ฝั่งนู้นเขาเล่น Reaper ครับผม มีเจ้า Ice Dragon แล้วก็มีเจ้า Burning Torch นะฮะ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นน้องงูพิษ โอเค ผมมีตัวล้าง buff เปล่าเนี่ย ผมไม่มีตัวล้าง buff เลย โอเค ผมน่าจะรู้ชะตาตัวผมเองแล้วล่ะทุกคน เขาจะติดพิษใส่ผมเรื่อยๆนะฮะ ส่วนเจ้า ผมจะฮิวสู้ไม่ทัน ยังไงก็ไม่ทันแน่นอนนะฮะ โอเค ผมจะชนะ ผมจะเสียดสีเอา regen เข้าออกมาเรื่อยๆนะฮะ แต่ด้วยการที่ว่าผมโดนตีติด slow มันทำให้ผมฮิวช้าลงนะฮะ แล้วก็ทำ damage ได้ช้าลงเยอะมากๆด้วย ผมน่าจะไม่รอดครับผม ฮิวไม่สู้นะฮะ โอเค นิดเดียวครับผม rapier โอเคทุกคน rapier จะได้ damage ผมจะได้ damage ไม่ดี ไม่ดี ไม่เอานะฮะ rapier ไม่ใช่โจทย์ที่ผมอยากได้ เอาเจ้านี่มานะฮะ ทำเป็นเจ้า Heart of Container โอ้ยทุย Heart of Darkness ขึ้นมานะฮะ ถ้าเป็น rapier ผมจะมี damage ประมาณนึง แต่ว่าเขาจะมี regen กับเจ้า เขาจะมี spike ขึ้นมา จริงๆมันก็ดีนะ แม่งกูน่าจะเอา rapier ว่ะ ไอ้บ้าเอ้ย โอเค มาคิดได้ตอนนี้มันก็ช้าไปเสียแล้วไอ้หมิง ฝั่งนู้นเขาเล่น Frostbite นะฮะ ยิ่งผมตี ยิ่งผมมี slow damage เขายิ่งแรง ผมน่าจะแพ้เขาครับผม buff ของเขาเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรก็จริง แต่ว่า debuff เขาเพียบเลยนะฮะ เนี่ยเขาฟาดผมทีละ 46 นะฮะ critical 36 โอเค ผมน่าจะแพ้ครับผม ถ้าผมเล่น rapier เมื่อกี้ผมอาจจะชนะเขานะ โอเค เอาน้องมังกรมายิงอีกรอบนึง ผมไม่มี mana ไว้ใช้นะ ผมไม่มีตัวที่เอาไว้ใช้ mana พูดผิด แล้วมันก็มาแล้วทุกคน item ที่จะเอาไว้ใช้ mana ของผมมาแล้วนะฮะ มันก็คือเจ้าไม้กวาดทางมะพร้าวกับเจ้า mana orb ตัวนี้นี่เองนะฮะ Usage Stamina High ตรงนี้เป็น low นะฮะ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะเอาเจ้า ปลาฉนากแบกไปก่อนแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะไปทำเจ้า Magic Staff ขึ้นมานะฮะ ไม่อย่างนั้นผมจะไม่มี damage อะไรเลย แต่จริงๆมันขาดกันไม่เท่าไหร่วะทุกคนไปเลยดีกว่านะฮะ โอเคประมาณนี้ แล้วเจ้า Heart of Darkness มาอยู่ตรงนี้นะมันจะได้ trigger ไวๆขึ้นอีกนิดนึงนะฮะ โอเคประมาณอย่างนี้นะฮะ จะได้ขโมยแล้วก็ยืนนานๆ ฝั่งนู้นเขาเล่น double กูเบิร์กนะฮะมีกูเบิร์กแครอทตัวนี้ซึ่งมันจะสามารถทำให้เขามี Empower มาได้เรื่อยๆแล้วก็มีฮิวมาทีละนิดผมว่าผมไม่รอดครับผม ผมไม่มี damage ไปต่อกรกับเขานะนอกจากว่า spike ตรงนี้ แต่ดูจาก damage แล้วผมน่าจะแพ้เขาครับผม เพื่อนๆเห็นเลือดผมไหลเป็นน้ำเลยปะ รอบนี้ถ้าต่อให้ผมมีดาบราชนาคิซาเมะผมก็น่าจะพ่ายแพ้เขานะ โอเคผมได้เจ้า Magic Staff มาตรงนี้ ตรงนี้จะ stack damage ไปทีละนิด ส่วนเจ้านี่ผมจะได้ damage มา แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นพิษ ไปกับยูนี่แหละนะฮะ ทำเป็นเจ้า serpent staff ขึ้นมานะฮะ แล้วก็ตอนนี้ตังผมเหลืออยู่ 9 เดี๋ยวผมทำเจ้า Burning Coal ขึ้นมานิดนึงนะ แล้วก็ตอนนี้ตังเหลืออยู่ 8 น้องมังกรน้ำแข็ง เอาน้องมาเลยครับผมตังเหลืออยู่ 3 เอาช่องนี้มานะ โอเคประมาณนี้ก่อนทุกคน serpent staff นะแล้วก็หลักๆก็น้องมังกรไฟยิงไปเรื่อยๆนะฮะ ไปครับผม ฝั่งนู้นเขาเล่นสาย Shaman ฮะ เขาจะใช้ stamina ลดลงมี Falcon Blade ซะด้วยนะฮะ ติดพิษใส่ผมทีละนิดแล้วก็เพิ่ม buff มาทีละนิดโอเคดูจากของเขาแล้วสุดเลยว่ะ ผมจะขโมย buff เข้ามาทีละนิดแต่ก็มันก็ไม่ได้ไวมากนะฮะทุกๆประมาณ3วิครับผม ถ้าผมมีเจ้า serpent staff ผมน่าจะดีกว่านี้เยอะเลยนะฮะ เฮ้ยแต่ damage จากเจ้า Magic Staff ก็ไม่ใช่ขี้ไก่ทุกคน23ได้อยู่นะเนี่ย24ถึง26ตีทุกๆประมาณ 1.3 วิถือว่าแรงอยู่นะ โอเคผมเป็นเจ้า serpent staff เรียบร้อยนะ ตรงนี้จะเป็นน้องมังกรผมสามารถทำเป็นเจ้าน้องมังกรน้ำแข็งหรือไม่ก็เจ้า ruby chonk ได้เนาะ แล้วก็ตังเหลืออยู่4ตอนนี้ โอเคไปก่อนครับผม ตรงนี้ผมจะจัดยังไงให้มันสวยกว่านี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ฝั่งนู้นเขาเล่น Ranger ทุกคนมี2กูเบิร์กอีกแล้วนะสตีลกูเบิร์กกับเจ้าแครอทกูเบิร์กโอเค เขาน่าจะเป็นเกมไวนะมีน้องเม่น2ตัว แล้วก็บิ๊กโบลอยู่ตรงนี้มีเกาะแวมไพร์ซะด้วยนะ โอเคผมจะ stack พิษใส่เขาไปเรื่อยๆจากเจ้า Magic Staff เอ้ยทุยไม่ใช่ serpent staff นะฮะ ซึ่งบอกไว้เลยว่าเขาเละแน่ทุกคน เขาน่าจะทำเจ้า Blood Throne ขึ้นมาอีกสักนิดนึงเขาถึงจะโหดนะฮะ3 2 1เขาติดพิษแตกครับผม55เจ๋งมาล่ะ ไปต่อหรือเปล่าไปอยู่แล้วกำลังเข้าคลายเลยนะ เอาเจ้านี่ขึ้นมานะแล้วก็เดี๋ยวเจ้า serpent staff ตรงนี้ ผมจะเอาน้องมา trigger ให้ไวขึ้นอีกนิดนึงนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาติดน้องกระตุยไว้นะฮะ เพื่อที่ว่าผมจะได้มี buff มาเรื่อยๆด้วยเพราะว่ายังไงสายที่ผมเล่นมันต้องเป็นสายที่ยืนนานๆอยู่แล้วนะ เอา serpent staff ตีไวๆถูกต้องแล้วเนาะ แล้วก็ตังเหลืออยู่10เดี๋ยวไปหาช่องเพิ่มกันนะฮะ น้องมังกรลดราคาโอเค เดี๋ยวมันจะโหดไปไหมวะเนี่ย มันจะโหดไปหรือเปล่า ผมล็อกไว้ก่อนแล้วกันทุกคนอีก4เกมใช่ป่ะ ไม่เอาละเดี๋ยวมันโหดเกินนะฮะ จริงๆไม่ใช่อะไรฮะช่องไม่พอนะฮะ ไปครับผม สายที่ผมเล่นจะเป็นสายที่ว่าอยู่ระดับกลางเกมถึงท้ายเกมนะฮะฉะนั้นผมต้องยืนนานๆครับผม ฝั่งนู้นเขามี Falcon Blade แล้วก็เน้นดูดเลือดทีละนิดนะฮะ คุณก็จะโดน spike ของผมอัดไป น้องมังกรเปิด card ขึ้นมาจะได้โล่มาทีละนิดนะแล้วก็ยิงเพิ่ม damage เข้าไป เขาติด slow ไป12ครับผม ผมมี spike นิดนึง เขาติดพิษอยู่ที่ประมาณ10-25นะฮะ แต่ damage เขามากกว่าผมแล้วก็ตีไวด้วยเนาะ ผมคิดว่าผมน่าจะแพ้ครับผม ตามนั้นเลยนะฮะ คี31 Empower 7นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นเจ้า ruby chonk นะทุกคน น้องมังกรน้ำแข็งผมจะไม่ทำนะฮะ ตรงนี้จะเป็นการดูดเลือด ตรงนี้น้องถุงเสบียงทะเลนะฮะ เอาน้องกระตุยมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะแล้วก็เจ้านี่เดี๋ยวผมทำเป็นเจ้า Burning Coal ขึ้นมา โอเค โอเค ไปครับผม ฝั่งนู้นเขาเล่น Pyromancer สายแส้ไฟ แล้วก็จะยิงพวกโคบอลใส่ผมเรื่อยๆนะ Frost Bolt เขาจะพยายามติด stack slow ใส่ผมเท่าที่จะทำได้นะ damage 55 57 มาจากไหนวะเนี่ย แซ่แน่เลยแม่งเอ้ย อ๋อ มาจากเจ้า Frozen Flame ยิ่งอีกฝั่งหนึ่งติด slow damage กับ Critical ก็ยิ่งสูง โอเค เข้าใจละ โอเค ผมได้เจ้าน้อง ruby chonk มาแล้วนะฮะ เดี๋ยวน้องจะมาอยู่แถวนี้ทุกคน ตังเหลืออยู่ 11 เดี๋ยวผมหาช่องแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค so good ขอช่องช่องก็มานะฮะ แล้วผมจะติดน้องยังไงถ้าเป็นอย่างนี้ เอาตรงนี้ขึ้นไปอยู่ตรงนู้นนะฮะ แล้วก็น้อง ruby chonk มาอยู่ตรงนี้ โอเค โอเค ประมาณอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ตังเหลืออยู่ 5 ตอนนี้ เจ้า ดราเคสโลตัสตัวนี้ของผมมันจะมี card ก่อนหน้านี้ 5 นะ ฉะนั้นเขาจะให้ mana ผม 15 หน่วย แล้วก็ลบ buff ของอีกฝั่งหนึ่ง 15 หน่วยเช่นกันนะ ก็ตรงนี้น่าจะดีที่สุดที่ผมสามารถจัดตอนนี้ได้แล้วโอเค ผมจะเอา ruby chonk ให้ตีไวนะ เพราะว่ายิ่ง ruby chonk ตีไว มันจะยิ่งมีโอกาสตีติด stun แล้วก็มันจะยิ่งเพิ่ม heat ให้ผมนะฮะ เหลืออีก2รอบทุกคน ฝั่งนู้นเขาเล่น Pyromancer สายตะเกียงแห่งความมืดกับน้องฟีนิกซ์ โอเค เขาจะ stack debuff ใส่ผมจาก Dark Saber เรื่อยๆนะฮะ ก็ดีเลยนะฮะ มา ruby chonk ตี miss นะฮะ เขาล้าง debuff ไปทีละนิดเนาะ ดูจากเลือดแล้วผมว่าผมน่าจะแพ้เขานิดหนึ่งนะ ชีวิตที่2เข้ามาแล้วทุกคนอมตะ 1.7 วิ แต่เลือดของผมก็หมดแล้วนั่นเองนะฮะ โอเค บวกลบเท่ากับ0สมกับเป็น diamond ยิ่งนักนะฮะ ก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมนะครับผม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้า บ๊ายบาย วู้ฮู้ buff ของผมแม่งโคตรเยอะเลยนะฮะ คลิปนี้ผมจะตั้งชื่อว่าเจ้าน้องรูบี้ ไอ้ทุย Reaper หม้อต้มอึ่งอ่างพิษกับน้อง ruby chonk แล้วกันเนาะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นไม้เท้าหัวงูนะฮะ